เองนะใครก็ไปตามสอนไม่ได้นะ ใช่ไหมจริงหรือเปล่าคนที่มีทักษะเป็นของตัวเองสร้าง เป็นบุคคลที่มีความสามารถ สร้างฐานะตนเองให้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยความสามารถของตนเองมีใครตามไปสอนมั่ง ไม่มีนะ ด้วยความ คิดเห็นของตนเองนั่นแหละ เราเปรียบเทียบเนี่ยคือภายในก็เป็นอย่างนี้ ภายในจึงแนวตั้งทางตรงเนี่ยเขาดำเนินไปแบบนี้ เขาดำเนินไปแบบที่คุยฟังนี่แหละ จึงกล่าวว่า แนวตั้งทางตรง ไม่ใช่คำสอนไงมันสอนไม่ได้ไง ส่วนคำสอนที่เขาสอนอยู่นี่อยู่แนวเนี้ยแนวนอนทางขวางเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ จริงหรือเปล่าเอาลองไปลองพิจารณาดูก็ได้ นะ แล้วเรื่องราวแนวตั้งทางตรงเป็นเรื่องที่ไม่สอนไม่มีใครสอนสอนกันไม่ได้เลย เพราะว่า มันสอนไม่ได้นะ ก็คนมันเจริญของเขาไปเองอ่ะ คนเจริญวันหนึ่งวันหนึ่ง ดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้ายันเย็นนะใครไปตามสอน การตัดสินใจเป็นอารมณ์อ่ะ ใครไปสอนไม่ได้ไม่มีใครสอนหรอก คือสอนไม่ได้เขาตัดสินใจของเขาเอง และการตัดสินใจของเขาการตัดสินใจที่ผิดที่ถูกก็อยู่ที่ตัวเขา แล้วก็ ความ เรียกว่า ความบริสุทธิ์นะ ความบริสุทธิ์มันอยู่ที่ตัวเขาเองที่เขาตัดสินใจ เนาะความบริสุทธิ์ก็คือประเสริฐเนี่ยการประเสริฐนี้แหละ ความประเสริฐเนี่ยมันอยู่ที่เขาผู้นั่นเขาตัดสินใจของเขาเอง ในใช้ชีวิตแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย สิ่งไหนที่จะเป็นประเสริฐเนี่ยเขาตัดสินใจบ่อยๆเป็นอุปนิสัย แล้วตรงนั้นล่ะ ความบริสุทธิ์เขาเกิดขึ้นให้นะ อันนี้ต้องให้เข้าใจตรงว่าการตัดสินใจ อารมณ์ใจความบริสุทธิ์นี่ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของผู้นั้นเอง ผู้ที่จะเดินไปทางนั่นน่ะ ทางตรงแนวตั้งทางตรงเนี่ย ตรงนี้ต้อง มันแนวตั้งทางตรงมันสอนไม่ได้ที่รู้มาเข้าใจมาเนี่ยมันสอนไม่ได้เลย แต่เล่าให้ฟังคุยให้ฟังได้ อธิบายให้ฟังได้ ขออนุญาตนะครับ <coughs> คุยให้ฟังได้เล่าให้ฟังได้ แต่ว่าจะไปแปลว่าเป็นคำสอนมันสอนไม่ได้ สอนไม่ได้เลย เป็นเรื่อง